ค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้พี่พามารับคำท้านะคะปิดตาทำสไลม์ภายในสองนาทีนะคะถ้าทำไม่สำเร็จให้ตัดสกุชชี่ <laughs> ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ใหญ่มากวันนี้เราจะโดนตัดหรือเปล่ารอติดตามให้ดีนะคะยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเคยปิดตาแล้วยากจริงๆนะปิดตาทำสไลม์ยากมากๆเลยอ่ะอู้ยากสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปรอติดตามกันเลยว่าวันนี้พี่พาจะทำสำเร็จหรือไม่จะโดนตัดไหม โอเคค่ะอุปกรณ์เราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว Papapha จะให้คุณแม่มาสลับอุปกรณ์ให้นะแล้วก็คืออุปกรณ์เยอะมากเลยนึกออกไหมเราจะจับเวลาสองนาทีถ้าไม่เป็นสไลม์เราต้องตัดสกุชชี่ตัวนี้นะคะอย่าลืมตัดทิ้งเลยตัดทิ้งโอเคเพราะฉะนั้น <laughs> ก็จะซีเรียสนิดนึงอันนี้นะตั้งเอาไว้แล้วสองนาทีแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะให้แม่ Papapha เป็นคนกดแล้วพอ Papapha ปิดตาแล้วใช่ไหมก็หมดเวลาก็คือเสียงก็จะดังขึ้นมาเสียงเพลงก็จะดังขึ้นอ่ะนะโอเคอันนี้วางไว้ข้างๆนะเราจะเริ่มกันแล้วนะ คือจัดเสร็จก่อนแล้วค่อยกดนึกออกไหม <laughs> จัดเสร็จก่อนแล้วค่อยกดนะแม่ โอเค เดี๋ยวด้านไหนถูกด้านนี้ถูกนะ <laughs> โอเคเป็นไงจัดจัดเมื่อกี้นี่มันดูเบี้ยวๆแม่จัดให้สวยงาม
อ่า
มันโอเคยัง
อ่าเรียบร้อย
โอเคอ่ะเริ่มเลยแม่จัดสลับเลย โอเคเดี๋ยวให้แม่กดตัวปุ่มสีเขียวเลยนะคะจะกดก็ <laughs> เดี๋ยวนะกดแล้วบอกนะกดเริ่มอย่างนี้นะ
เริ่ม
กดแล้วเหรอ
กดแล้ว
<laughs> กดแล้วนี่อันนี้กาว ใช่ไหม โอเค นี่อะไรเนี่ยนี่แชมพูนี่เป็นไงว้า อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไร ก่อนสีล่ะ อันนี้สี ไม่รู้ว่าสีหรือกลิ่นนะไม่รู้สีอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยกระเด็นน่ะกระเด็นหมดเลยอ่ะเฮ้ยแล้วน้ำยาทำสไลม์อยู่ไหน น้ำยานี่ไง Papapha พูดทำไม มีหูด้วยอ่ะเออได้ยังไม่รู้ เป็นแล้วเนี่ยเป็นแล้ว Papapha เธอเก่งอยู่แล้วทำไมมันเละๆอย่างนี้เนี่ยเป็นก้อนไหม โหเละหมดเลยอ่ะ เวลานะยังวิ่งเวลาเหลือเท่าไหร่นะคะ กี่นาทีหนึ่งจุดเท่าไหร่ เห็นไหมเวลา เวลานะเดี๋ยว เป็นไหมอะสีอะไรเนี่ยเป็นไส้หมูแน่เลยจับตัวเป็นสลามอยู่แล้วแต่ยังไม่เป็นก้อนใกล้แล้วหุ้ยหอม หอมขึ้นมาเลยกลิ่นเหมือนแอปเปิ้ลเลยนะคะ ได้ไหมแบบนี้น้องๆคิดว่าได้หรือเปล่า อ้ายหมดเวลาหรือยังอ่ะโอ้ยใกล้หมดเวลาแล้วยังไม่เป็นก้อนดีเท่าไหร่เลย น้องหมดเวลาแล้วอ่ะ สีอะไรอ่ะได้สีอะไร โอ้โหสีเขียวโอ้ย stop ก่อน stop ตรงไหนอะ โหเละตุ้มเป๊ะเลยโอ้ โห ดูนะเป็นฟองเลยนี่ ถือว่าผ่านไหมคะให้ผ่านหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องตัดสกุชชี่ก็ผ่านนะเจ๊พาก็คิดว่าโอเคนะอุ้ยสวยอะทำมั่วยังสวยเลยอะ ทำมั่วยังสวยเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นเศษๆนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเลย อันนี้ของเขาเป็นฟองๆอยู่นะตอนนี้ฟองๆเนาะ เดี๋ยว Papapha จะทิ้งไว้งี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปล้างมือก่อนนะไปล้างมือก่อนแต่ทำไมรู้สึก เปื้อน เปื้อนหมดเลยอ่ะเสื้อผ้าเปื้อนหมดเลยอ่ะที่โซฟาก็เปื้อน <laughs> นี่นะหลังจากไปล้างมือแล้ววางกองไว้นะสภาพเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> นี่ อู้ก็ยังเป็นฟองอยู่นิดๆนะแต่ว่าก็จะหายฟองแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นสลามนะสวยด้วยสีสวยเนาะสีออกใสๆเนาะตอนแรกกะจะใส่ทั้งกาวน้ำขุ่นและกาวน้ำใสแต่ว่าหยิบไม่ทันเลยอะดูสิ ดูสิเด้งๆมากเลยนี่เป็นสลามแล้วจับตัวเป็นก้อนด้วยตอนแรกจะใส่น้ำบอแรกหาบอแรกไม่เจอแต่ว่าทรงขวดของ Papapha เขาแบบเป็นจุดเด่นนะเนาะก็เลยเหมือนเออจำได้อะไรอย่างงี้ดูสิเนื้อแน่นมากเลยโอ้สุดๆเลยนี่นะคะโหยให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ไปทำเล็บมาใหม่สวยไหมเป็นแตงโมนะคะแล้ววันนี้ก็ได้สีเขียวด้วยอะเข้ากันเข้ากันนะดูสิเนื้อดีมากเลยอ่ะอ้ายทำมั่วยังสวยเลยเจ๊ หอมมาก หอมมากกลิ่นเหมือนเมลอนอะไรอย่างเงี้ยอ้ายแล้วก็วันนี้นะวันนี้ ตุ๊กตาญี่ปุ่นของเรายังไม่โดนตัด แล้วน้องๆนะคะคนไหนยังไม่มีตุ๊กตาญี่ปุ่นแบบนี้นะสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Leo Toy นะแล้วก็ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ Papapha เนาะน้องเอาคลิปนี้โชว์ให้พี่นุ้ยหรือว่าที่ร้าน Leo Toy ดูนะคะใครซื้อตัวนี้หนึ่งชิ้นนะคะแถมฟรีถุงทองหนึ่งชิ้นทันทีเลยนะคะถุงทองมีให้เลือกสามสีกันเลยนะคะนี่อันนึงก็ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะถ้าซื้อตัวนี้ตัวหนึ่งนะแถมถุงทองอันนึงเลยคิดดูแล้วก็เอาหน้า Papapha นี่นะคะ close นี้นะคะสภาพนี้เลยค่ะแคปไป แคปไปนะคะเอาให้ที่ร้าน Leo Toy ดูเลยนะคะมากนิ่มมากเลยนะคะถ้าตัดตัวนี้ไปเสียดายแย่เลยตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะเป็นสกุชชี่ยังไม่เห็นมีใครทำใหญ่กว่านี้แล้วนะอันนี้คือใหญ่สุดวิสเบิมมากๆเลยดูสิใหญ่ไหมเดี๋ยวเราจะมาบีบถุงทองให้ดูด้วย อันนี้เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะแอปเปิ้ลเขียว อืมเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลค่ะน่ารักมากเลยดูสิ เนาะ อ่า อันนี้แอปเปิ้ลนะคะอันต่อไปนะคะ นี่เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะสีแดงแล้วแต่ชอบเลยเนาะน้องจะได้ฟรีหนึ่งอันนะเมื่อซื้อตัวนี้ก็ สามารถหอมไปเลือกกันได้เลย <laughs> หอมอีกอันนะคะอันนี้เป็นกลิ่นองุ่นค่ะ นี่กลิ่นองุ่นอุ้ย กลิ่นองุ่นสีม่วง เป็นหืมหอมหอมองุ่นมากอันนี้หอมมากเลยจริงๆเฮ้ยถ้าเรื่องกลิ่นนะอันนี้เลิศสุดน้องก็สามารถไปขอเขาดมก่อนว่าเอ๊ะเดี๋ยวหนูขอคิดก่อนได้ไหมคะของฟรีหนูเอาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ผาด้วยนะคะถ้ายังไง Papapha ไปแล้วนะคะอยากท้าอะไรมาอีกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ